ครับอาหารกบครับผม ทำการให้อาหารกบครับ ครับกบน้อยนะครับ กบน้อย การกินอาหารของกบครับ การกินอาหารของกบนะครับ เรื่องการกินอาหารของกบครับผม รุ่นนี้คือคัดเฮ็ดแม่พันธุ์เนาะครับ คัดไว้เฮ็ดแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ครับรุ่นนี้ ผู้ใดสนใจอยากได้เฮ็ดแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ครับมาเอาได้ครับ มาแบ่งได้ คัดแบ่งไว้สามบ่อครับ บ่เอาไว้หลายดอกแม่พันธุ์ปีนี้เอาไว้จัก 3,000 โต 4,000 โตเนี่ยครับ สนใจอยากได้ไปเก็บไว้มาเอาเด้อ เลี้ยงแต่หัวปีใหญ่ไวๆเด้ ชุดนี้บ่ได้ฮ้องเด้อว่าหั่น อ่างข้างๆฮ้องครับพุ้น อ่างพุ้นครับ อ่างพุ้นกลกบผู้ครับ มันฮ้องครับ ตัวนี้ยังซ้ำได้โป้มืออยู่ครับ ฮ้องทันได้เป็น การกินอาหารของเขานะครับ